ชีวิตที่แสนหวาน Dolce Vita คุณผู้ชายฟังไว้นะคะ เวลาที่คุณแฟนนี่เป็นประจำเดือน อารมณ์สวิงค่ะเริ่มจะหงุดหงิด สิ่งที่คุณต้องทำก็คือหาขนมหวานๆยัดเข้าปาก ความโชคดีของการอยู่ที่อิตาลีก็คือที่นี่มีขนมหวานขายแทบจะทุกที่เลยค่ะ แอบซื้อทีรามิสุกลับบ้านหนึ่งกล่อง ปล่อยให้คุณเฟเด้เข้าไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตคนเดียวค่ะ ส่วนตัวเองเนี่ยปักหลักอยู่ที่ร้านขนมหวาน เวลาที่เป็นประจำเดือนทีไรนี่มันควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้จริงๆค่ะ ความรู้สึกนี่เหมือนผีเข้าสิงเลย เพื่อระงับสติอารมณ์แล้วก็ไม่เป็นการทะเลาะกันก็มายืนกินขนมเคี้ยวตุยๆที่หน้าเคาน์เตอร์ ได้วัตถุดิบในการทำอาหารเย็นวันนี้แล้วไปค่ะกลับบ้านไปทำอาหารค่ำกัน อยู่อิตาลีกับแป้ง Dolce Vita วันนี้สวัสดีค่ะ วันนี้เชฟน้องเฟเด้เข้าครัวเองเลยนะคะ เพราะว่าผู้ช่วยเนี่ยไม่สบาย เห็นอะไรเข้าก็หงุดหงิดไปหมดค่ะ เชฟน้องเฟเด้เลยบอกว่าไปนั่งเฉยๆเถอะเดี๋ยววันนี้ผมจะทำอาหารอร่อยๆให้ทาน เมนูของเราวันนี้เป็นเมนูอาหารทะเลค่ะ มุสคาดินีอันกัวเซตโต เป็นเมนูสตูจากปลาหมึกยักษ์ค่ะ ปกตินี่ทางตอนเหนือเขาจะกินสตูเนื้อกันใช่ไหมคะ แต่วันนี้ลองมาทำสตูปลาหมึกดูค่ะ เมนูแต่ละวันนี้ก็ไม่ซ้ำนะคะ มาจากวัตถุดิบที่หาได้ในซูเปอร์มาร์เก็ต วิธีการทำสตูปลาหมึกเนี่ยมีหลายวิธีมากค่ะ บางสูตรนี่ จะใส่สามเกลออิตาเลียนหรือว่า soffritto แต่ว่าวันนี้เราจะทำเป็นแบบน้ำใสๆหน่อย
I will put only lightly now.
เริ่มจากการตั้งกระทะใส่ก้านใบพาสลีย์กระเทียมค่ะ แล้วก็มีใส่พริกด้วยนิดหน่อย วันนี้แป้งเป็นตากล้องอย่างเดียวเลยนะคะ เพราะว่าช่วงทำอาหารเนี่ยน้องจะจัดการเองหมด ทำอาหารแบบเชฟเฟเด้เนี่ยทำไปก็จิบไปด้วยค่ะ ตั้งกระทะทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวหันมาเปิดไวน์ดื่มกันก่อน เนื่องจากว่าบ้านนี้ไม่ทานเผ็ดนะคะ พริกที่ใส่เนี่ยใส่ไปแป๊บเดียวค่ะ ทอดแป๊บเดียวแล้วก็เอาทิ้ง ดีก็ไม่รู้ว่าจะใส่ไปทำไมนะคะ
Okay, I put the tomato inside here.
และแน่นอนค่ะว่าซุปสตูเนี่ยจะต้องทำจากมะเขือเทศ ถ้าใครมีเวลาหน่อยอยากทำเป็น slow cook แบบเชฟเฟเด้เนี่ยก็ทำซอสมะเขือเทศเองนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามะเขือเทศเนี่ยไปต้มกับน้ำร้อนค่ะ เพื่อที่จะลอกเปลือก มะเขือเทศออก
Need to remove the skin.
ระหว่างที่รอมะเขือเทศสุกนะคะ เราก็มาเตรียมผลไม้ค่ะ ช่วงนี้ฤดูกาลของพีชหมดไปแล้วนะคะ พีชวันนี้ก็เลยไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
Come here, Damien.
โดยปกติแล้วเมนูนี้ค่ะสตูปลาหมึกเนี่ยจะต้องใช้ปลาหมึกตัวเล็กๆแต่วันนี้เราได้ปลาหมึกลดราคามาค่ะ 3 ตัวสำหรับ 3 ท่าน และความผิดพลาดของเมนูนี้ก็คือเราใช้กระทะในการตุ๋นค่ะ ที่จริงต้องใช้หม้อนะคะ พอบางส่วนของปลาหมึกไม่ได้จมอยู่ในน้ำซุปค่ะ ก็เลยทำให้เนื้อปลาหมึกวันนี้แข็งไปนิดนึง ส่วนถ้าใครอยากจะลองทำตามเมนูนี้นะคะ สามารถใช้ซอสสำเร็จรูปที่อยู่ในกระป๋องได้ค่ะ เพราะว่าซอสสำเร็จรูปที่อยู่ในกระป๋องเนี่ยจะมีเนื้อมะเขือเทศด้วย แล้วรสชาติก็เปรี้ยวกลมกล่อมคงที่ค่ะ ไม่ต้องมาลุ้นต้มมะเขือเทศเองนะคะ ว่ามะเขือเทศจะหวานหรือว่าเปรี้ยวไป จากนั้นเราจะราดด้วย cooking wine ถ้าเป็นอาหารทะเลเราจะใช้ไวน์ขาวในการทำ แต่ว่าบางสูตรบอกว่าถ้าใช้ red wine ในการทำเนี่ยจะได้ซอสที่เข้มข้นมากกว่า แล้วก็มีความคลาสสิก ถ้าใช้ไวน์แดงในการทำเมนูนี้จะทำให้สีซุปสตูนี่สวยมากขึ้น หลังจากที่ปลอกเปลือกมะเขือเทศเสร็จแล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กแล้วก็โยนลงไปต้มกับปลาหมึกเลยค่ะ ย้ำนะคะว่าเมนูนี้ต้องใช้หม้อค่ะ ห้ามใช้กระทะแบบนี้เด็ดขาด แต่ด้วยความที่ครัวบ้านเราเนี่ยมีกระทะจำกัดค่ะ หม้อก็มีอยู่ใบเดียว เชฟน้องเฟเด้ก็เลยเลือกใช้กระทะใบใหญ่ๆแบบนี้มาต้มปลาหมึก แต่ไม่เป็นไรค่ะ ความผิดพลาดเนี่ยเป็นบทเรียนที่ดี จากนั้นนะคะเราก็นำใบพาสลีย์สับเนี่ยตามลงไป บอกให้ซื้อปลาหมึกตัวเล็ก แต่ว่าน้องเชฟนี่อยากจะเล่นใหญ่ค่ะ ก็เลยซื้อปลาหมึกตัวใหญ่มา ตอนนี้คือปิดฝาหม้อไม่ลงแล้วจ้า เราจะตุ๋นปลาหมึกไปเรื่อยๆนะคะ ด้วยไฟอ่อนค่ะ ใช้เวลาประมาณ 45 นาที ตัวปลาหมึกเนี่ยจะต้องจมอยู่ในน้ำซุปนะคะ ถ้าปลาหมึกที่คุณมีนี่ตัวใหญ่เท่าไหร่ก็ต้องต้มนานเท่านั้นค่ะ เนื้อจะได้นุ่มๆ ด้วยความที่มันเป็นสตูค่ะ ก็เลยต้องต้มนานนิดนึง น้ำซุปเริ่มได้ที่แล้วค่ะ กลาย เป็นซุปใส feel แบบต้มยำเลย
Not sure I stop.
เมนูนี้เนี่ยจะทานคู่กับขนมปังค่ะ จะใช้ขนมปังนี่แหละค่ะ ทานคู่กันเพื่อที่จะซับกับน้ำซุป แล้วก็ดูดน้ำซุปจากขนมปังทาน เมนูนี้เนี่ยบางบ้านจะทำเป็นซอสหนืดๆนะคะ จะไม่ทำเป็น clear soup เพื่อที่เวลาทานเนี่ยจะใช้ขนมปังในการป้ายกับตัวซอสขึ้นมาทานค่ะ พอซุปได้ที่แล้วนี่เราจะทำการใส่ใบพาสลีย์สับลงไปในรอบสุดท้าย เพื่อที่จะเพิ่มความหอมของซุปจำไว้นะคะ ถ้าทำอาหารทะเลนี้จะต้องมีใบพาสลีย์ แอบชิมซุปแล้วค่ะ รสชาติยังไม่เข้มข้นเท่าไหร่ เติมรสชาติด้วยเกลือ หรือว่าใครชอบเผ็ดเนี่ยก็ใส่พริกไทยลงไปด้วยค่ะ ปิดฝาคลุกต่ออีกหน่อยค่ะ เพื่อให้ตัวปลาหมึกนี่ยมๆอีกนิดนึง ระหว่างที่รอนี่เราก็มาจัดโต๊ะรอกันนะคะ
Infatti.
คุณพ่อมาจอยด้วยค่ะ พอมาถึงปุ๊บก็วางไวน์ไปเลย สองพ่อลูกนี่จะชอบดื่มไวน์คนละแบบค่ะ ไวน์ที่เราเปิดไปขวดแรกนี่ใกล้จะหมดแล้ว เพราะว่าทำอาหารไปด้วยจิบไปด้วย ส่วนไวน์ขวดที่2ก็เลยเป็นไวน์จากบ้านคุณพ่อค่ะ แบกมาเองดื่มเองนักเลงพอ
People for one glass.
เปิดฝาเช็คดูค่ะ ปลาหมึกเนี่ยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดจานเสิร์ฟกันเลย เมนูนี้ถือเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายๆค่ะ แต่อาจจะใช้เวลานานนิดนึง ถ้าเป็นปลาหมึกตัวเล็กๆเนี่ยเราสามารถเสิร์ฟไปพร้อมกับหัวได้เลยนะคะ แต่ว่าที่นี่เนี่ยเวลาเสิร์ฟปลาหมึกเนี่ยเขาไม่เสิร์ฟหัวมาด้วยค่ะ ตอนตุ๋นเนี่ยเราใช้หัวนะคะ ทิ้งลงไปทั้งตัวเลย แต่ว่าตอนเสิร์ฟนี่เราจะตัดหัวทิ้ง ส่วนขนมปังที่เตรียมไว้นี่เราจะเสิร์ฟไปพร้อมกับถ้วยสตู ส่วนขนมปังที่เหลือนี่เราจะใส่ตะกร้าวางไว้ที่โต๊ะค่ะ ถ้าใครกินขนมปังในจานหมดแล้วอยากจะได้เพิ่มก็หยิบจากตะกร้า แต่การที่เราเสิร์ฟขนมปังในถ้วยสตูแบบนี้นี่มีนัยยะนะคะ มันจะหมายความว่าเมนูนี้ถ้าจะทานซุปเนี่ยต้องทานคู่กับขนมปัง สังเกตซุปนะคะ มันจะเป็นใสๆเหมือนน้ำต้มยำเลย แต่ถ้าใช้มะเขือเทศกระป๋องที่มีความเข้มข้นหน่อยเนี่ย เนื้อซุปก็จะเป็นหนืดๆค่ะ เพราะว่ามีเนื้อมะเขือเทศด้วย ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นเลยนะคะ
Ma questo qua è il polipo che tu fai alla brace, lo fai così.
มอสคาตินีอัน กุเซโต
Ricorda tutti dove
เมนูสตูปลาหมึกในซุปมะเขือเทศ
Questo è diverso.
สวัสดีเช้าวันใหม่จากเครมาอิตาลีนะคะ วันนี้อากาศดีค่ะ เป็น weekend ที่อากาศดีสุดๆ หลังจากอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ฝนตกทุกวัน แล้วก็อาทิตย์หน้าก็มีฝนตกทุกวันอีกค่ะ เครมาวันนี้คนมหาศาลมาก ขนาดตอนเช้าตอน 8 โมงนะคะ weekend นี้ที่เครมานี่มีจัดอีเวนต์ค่ะ มีตลาดนัดขายดอกไม้ต้นไม้ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเดินชมกัน
Which one, the feet?
วันนี้แป้งมาเล่าประสบการณ์ที่ย้ายมาอยู่อิตาลี มีเรื่องหนึ่งที่แป้งต้องปรับตัว วัฒนธรรมที่สารคามค่ะ หรือว่าอีสานเนี่ย เวลาที่เราจะทานข้าวเนี่ย เราจะเรียกคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยทานข้าวด้วย มาเด้อจ้ากินข้าว แต่ก็ไม่ได้แปลว่าชวนมากินข้าวด้วยกันจริงๆ feel แบบเป็นการทักทายค่ะ เหมือนเจอใครที่เรารู้จักก็จะถามว่าทานข้าวมาหรือยัง
Belga.
Mi sembra un ottimo piano.
ส่วนที่ต่างประเทศเนี่ยก็จะทักทายคนแปลกหน้าเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้แปลว่าทักทุกคนที่เดินผ่านบนท้องถนนนะคะ อย่างที่อพาร์ตเมนต์เนี่ยถ้าออกมาเจอคนข้างบ้านก็ต้องพูดสวัสดีด้วย ส่วนมากถ้าทักทายแบบเป็นทางการเนี่ยในภาษาอิตาเลียนจะใช้คำว่า salve แต่ถ้าเป็นคนรู้จักมักจีกันเนี่ยจะใช้คำว่า ciao แต่ถ้าลาก่อนเนี่ยจะเป็นสองคำซ้ำค่ะ ciao ciao แต่ระวังนะคะคำนี้เนี่ยเราไม่สามารถพูดคำว่า ciao กับคนที่ไม่รู้จักหรือว่าคนแปลกหน้าได้ มันเป็นการเสียมารยาทค่ะ แนะนำให้ใช้ salve ที่สามารถใช้ได้ทุกสถานการณ์ดีกว่า
Sick for an apartment. Is looking
ด้วยความที่เราโตมาที่ไทยค่ะ ส่วนมากเราจะไม่พูดทักทายคนที่ไม่รู้จักกันหรอก คนไทยจะใช้วิธีการยิ้มให้ซะมากกว่า
Quindi tanto vale abbattere e rifare.
แต่พอย้ายมาอยู่ที่นี่การยิ้มให้กันนี่เป็นเรื่องที่แปลกมากๆค่ะ มาแรกๆเนี่ยแป้งก็ไม่ได้ปรับตัวอะไรนะคะ ก็ทำเป็นปกติแบบที่เราอยู่ไทยเลย ไม่ค่อยพูดค่ะ แต่ว่าสื่อสารด้วยวิธีการยิ้มมากกว่า คือเน้นยิ้มไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าจำหน้าคนไม่ได้จริงๆ คนข้างบ้านนี่ถ้าเจอกันที่อพาร์ตเมนต์เนี่ยก็พอจะจำได้นะคะ แต่ถ้าไปเดินข้างนอกบนท้องถนนนี่ก็จำไม่ได้จริงๆค่ะว่าเป็นใคร
Or him.
ก็เลยหาวิธีแก้ด้วยการยิ้มให้หมดค่ะ ใครสบตาคือยิ้มไว้ก่อน รู้จักไม่รู้จักก็ช่าง
We also have a chili.
สำหรับแป้งคือฝรั่งนี่มันหน้าตาเหมือนกันหมดเลยค่ะ พอพูดให้เฟเด้ฟังเฟเด้ก็บอกว่าคนไทยนี่หน้าตาเหมือนกันหมดเหมือนกัน
Like cactus, no?
ใครที่ย้ายมาอยู่ต่างประเทศอาจจะต้องชินเรื่องการทักทายคนแปลกหน้าค่ะ แต่อาจจะมี culture shock อีกเรื่องหนึ่งของชาวอิตาเลียน ยืนทักทายคุยกันปกตินี่มันธรรมดาสำหรับชาวอิตาเลียนไปค่ะ ถ้าเจอคนรู้จักหรือว่าสนิทกันมากๆจริงๆเนี่ยเขาจะเข้ามากอดแล้วก็มาจุ๊บแก้มทั้งสองข้าง วัฒนธรรมการจุ๊บแก้มเนี่ยมีใช้ในหลายประเทศนะคะ จะเป็นการจุ๊บเพื่อแสดงความสนิทสนมกันค่ะ แต่กับคนแปลกหน้าที่จะใช้วิธีการ shake hand มากกว่า แต่ละประเทศนี่ก็จะเริ่มจุ๊บแต่ละข้างไม่เหมือนกันนะคะ ต้องเล็งจังหวะดีๆ ส่วนที่อิตาลีทางตอนเหนือนี่เขาจะเริ่มจุ๊บแก้มทางด้านซ้ายไปขวาค่ะ ถ้าจุ๊บกันพลาดจนจูบปากกันเนี่ย เพราะว่าไม่รู้จะเริ่มข้างไหนกันก่อนก็เป็นเรื่องปกติค่ะ
Mm. Yeah.
อยู่อิตาลีกับแป้งวันนี้ต้องขอตัว ลาไปก่อนนะคะ
I mean, from Italy to something.
ขอบคุณทุกการรับชมการกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ไว้เจอกันข้างนอกเนี่ยมาจูบแก้มกันค่ะ <laughs>